ครับขอบคุณภาพข่าวลายพรางศูนย์หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับ พลเอกประวิตรย้ำมหาดไทยเตือนภัยเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน พื้นที่เสี่ยง สั่งระดมช่วยเหลือชาวสมุทรปราการ พลโทคงชีพตันตวานิชเปิดเผยว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนรม ได้กำชับมหาดไทยโดยฝ่ายปกครองระดับจังหวัด เฝ้าระวังติดตาม สภาพ ลมฟ้าอากาศอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะสถานการณ์ฝนตกหนัก สะสมต่อเนื่อง ที่เกิดขึ้น ในหลายพื้นที่ซึ่งอาจเป็นเหตุเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ดินโคลนถล่ม โดยให้เตรียมพร้อม แผนปฏิบัติในพื้นที่เสี่ยง ของแต่ละจังหวัด และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ ให้ทันต่อสถานการณ์เพื่อลดผลกระทบความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น สำหรับพื้นที่กทมและปริมณฑล ซึ่งฝนตกสะสมต่อเนื่อง และน้ำทะเลหนุนสูงในปัจจุบัน ขอให้มหาดไทยประสานกทม เตรียมความพร้อมระบบ ระบายน้ำพร้อมทำงาน และให้เร่งสำรวจกำจัดปฏิกูล สิ่งที่ขวางประตูระบายน้ำโดยเฉพาะ พื้นที่เสี่ยงที่เคยพบปัญหาน้ำท่วมขังสะสมที่ผ่านมา โดยพลโทโดยพลเอกประวิตร ได้แสดงความห่วงใย ประชาชนในพื้นที่สี่อำเภอ ของจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้รับผลกระทบ จากปัญหาน้ำท่วมสูงฉับพลัน ประชาชนเดือดร้อนและทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะ พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู ซึ่งมี ทั้งแรงงานและผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบ โดยขอให้มหาดไทยเร่งสำรวจและระดม ให้การช่วยเหลือ อย่างเร่งด่วน และให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เสริมกำลังเครื่องสูบน้ำและเครื่องจักร วางแผน เปิดเส้นทางระบายน้ำลงคูคลองสายหลักโดยเร็ว เพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้น และให้ดูแลต่อเนื่องไปถึงการฟื้นฟู ให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ โฆษกกลาโหมกล่าวเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมากลาโหม โดยทุกเหล่าทัพและตำรวจได้จัดกำลัง พลร่วมกับจิตอาสาพระราชทานยานพาหนะเรือท้องแบนรวมทั้งเครื่องสูบน้ำและ สิ่งของบรรเทาทุกข์ เข้าไปเสริมสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่สี่อำเภอ ของจังหวัดสมุทรปราการ เป็นการเร่งด่วน โดยช่วยเหลือเด็กและผู้สูงอายุออกมายังพื้นที่ปลอดภัย ช่วย ขนย้ายสิ่งของการมอบสิ่งของช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ การอำนวยความสะดวก ในการสัญจร รวมทั้ง รวมทั้งร่วม วางแผนและสนับสนุนการระบายน้ำ ในพื้นที่ต่อเนื่อง มา จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ครับสำหรับช่วงนี้ก็ ดินฟ้าอากาศแปรปรวน อาจจะเกิดอุทกภัยหลายที่ก็คือน้ำท่วมฉับพลัน ก็ให้ทุกท่านระมัดระวังครับ อากาศแปรปรวนมากช่วงนี้ ครับ ข่าวข่าวก็ขอขอบคุณ ลายพรางศูนย์หนึ่งที่ส่งภาพ และข้อมูลข่าวมาให้ ทางช่องก็ ช่วยกันครับ บอกกล่าวประชาชน ก็ทุกหน่วยงานครับก็ร่วมด้วยช่วยกันก็อดทนเอาครับช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝน ก็อาจจะเกิดอุทกภัย วาตภัยหลายพื้นที่ที่สำคัญช่วงนี้ก็น้ำท่วมหลายที่ก็ระมัดระวังกันครับครับขอบคุณสวัสดี